สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day One Date นะคะ กับดิฉันคิตตี้วงศ์สง่างาม รายการที่จะพาหนุ่มสาวหนึ่งคู่มาออกเดทกันในหนึ่งวันนะคะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าหนุ่มสาวที่จะมาออกเดทกันในหนึ่งวันนี้นะคะหนึ่งในสองคนนั้นจะเป็นคนพิการและอีกคนหนึ่งเป็นคนปกติค่ะ และหนุ่มสาวของเราในวันนี้จะเป็นใครนั้น ไปพบกับเขาและเธอได้เลยค่ะ นะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะตรงนี้ ตกลงสองคนนี้ใครพิการกันแน่คะเนี่ย ยังดูงงๆนะคะ
มีเขาค่ะอันนี้ยืนได้นี่
อ้าย
ยืนได้
ยืนได้โอ้โห
แต่ว่าเราอยากจะลองนั่งวีลแชร์ดูว่ามันเป็นแบบไหนเป็นยังไงเนี่ย
ความรู้สึกเป็นไงคะตอนนั่งวีลแชร์
สบายมากจริง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะถ้าขอก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนว่าคุณชื่อคุณอะไรคะ
ๆก็ชื่อธิดาพรบุญใจค่ะเรียกเล่นๆว่าเมย์ละกัน
น้องเมย์นั่นเองนะคะคุณชื่ออะไร
ณัฐพงษ์ขายทองนะครับชื่อเล่นชื่อจอร์จครับ
พี่จอกับน้องเมย์
ใช่
โอ้พระเจ้าจอร์จยอดมากจริงๆค่ะที่ได้มาร่วมรายการ One Day One Date เราในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับครับผมที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะแล้วก็ ความรักครั้งล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ล่าสุดก็ คือผมต้องเล่าก่อนนะว่าผมโดนอุบัติเหตุโดนยิงมาแล้วก็เนื่องจากโดนยิงมาปุ๊บเนี่ย หลายๆอย่างผมก็ไม่พร้อมในการที่จะดูแลคู่รักของผม ก็ทำให้ผมต้อง ฉีกตัวเองออกมาคือห่างเขาออกมาแล้วก็ คือไม่พร้อมนะครับก็เลยทำให้ห่างกันแล้วก็ แยกย้ายกันไปแต่เขาก็ไปมีครอบครัวอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็ไปอยู่ประเทศนอกครับผม
อ๋อ ค่ะแล้วขอถามถึงสเปคสาวนิดนึงว่าเป็นยังไงคะสเปคสาว
เด็กแล้ว จริงๆก็ชอบคนจมูกโด่งนะครับแล้วก็ชอบ ผู้หญิงที่มี
จริงเราก็โด่งนะเนี่ย
ผู้หญิงที่มีหน้าอกอุ่นๆนะครับเพราะว่า
ตรงนี้ไม่มีเสียใจ
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะมีหัวใจที่ใหญ่โตนะครับผมใจกว้างอะไรแบบนี้ครับคิดแบบนั้นนะครับ
โอ้โห
โอ้ my god
ขาวๆครับที่สำคัญนะ
นี่ก็ขาวอยู่นะ
ถ้าเป็นคนเหนือยิ่งดีครับ
เป็นคนภาคกลาง ค่ะแล้วต้องถามน้องเมย์บ้าง
ค่ะ
ว่า รู้สึกยังไงที่มาได้ร่วมรายการเราในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ตื่นเต้น
แล้ว <laughs> แล้วความรักครั้งล่าสุดล่ะคะเป็นยังไง
ความรักครั้งล่าสุดก็นานมาแล้วอะค่ะก็คือห่างกันก็เลยเลิกกันเพราะว่าระยะทางอยู่ห่างก็เลย
อืม
มีคนอื่นก็เลยเลิกกัน
แล้วถามถึงสเปคนิดนึงว่าสเปคในฝันเป็นยังไงคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนไม่มีสเปคอะค่ะแต่เป็นคนที่ถ้าเจอใครแล้วรู้สึกว่าใช่ก็จะรู้สึกว่าใช่เลยแต่ถ้าถามว่ารูปลักษณะภายนอกเนี่ยจะชอบผู้ชายผมสั้นเพราะไม่ชอบผู้ชายผมยาวมันดูเลงลัง
อ๋อ แล้วพร้อมหรือยังคะวันนี้ที่จะไปออกเดทกันสองคน
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะงั้นเราไปติดตามเขาทั้งสองคนได้เลยค่ะ
แฟนอะไรใช่ไหมแฟนเหรอจริงๆไม่ค่อยมีเป็นตัวเป็นตนนะพี่อะ
เอ้าแล้วมีเป็นอะไรเป็นวิญญาณ
ใช่คือแบบ พี่เล่นพี่เขาเรียกว่าไงมันยังไงแฟนคือหมายถึงไม่มี
หมายถึงคบกันแบบคบกันตกลงเป็นแฟน
ไม่
ส่วนใหญ่จะมีแต่คนคุยคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็คือ
แปลว่าแต่ก่อนเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้ครับก็แบบเป็นคนคุยดีมั้งทำยาใส่ดีแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเล่นดนตรีด้วยเหรอ
เชื่อไหม ครับผมเล่นดนตรีครับ
เล่นอะไรคะ
เล่นกลองครับเมื่อก่อนตีกลองตอนเรียนนะ ครับผมก็เล่นดนตรีเล่นกลองตีกลองแล้วก็ อะไรแบบเนี้ย คือ เมื่อก่อนฮอตนะบอกตรง จริงๆ
แววตาที่เธอมองฉัน เรากับคนสำคัญไม่เหมือนมองใครๆและเวลาเธอเคียงข้างฉัน เรากับเธอรับรู้ความในใจ อาจมีร้อยถ้อยคำที่อ่อนหวานแทนความรักที่ใครมีให้แก่กัน แต่ว่าความรักที่เธอให้กับฉัน ไม่ต้องมีสักคำก็ยังรู้สึกมากมาย เพียงแค่เธอวางมือสัมผัส อุ่นจริงจากใจ เป็นอะไรดีๆแค่มีเธอ ไม่ต้องมีใคร เป็นความสุขที่ส่งผ่านความรักส่งจากใจให้กับฉัน Baby soft touch with your love รักรักรักเธอ ใครเลยที่จะมองเห็น สิ่งที่ตัวฉันเป็นได้เหมือนเธอเข้าใจ ขอบคุณที่ไม่ห่างไกล จับมือฉันเช่นนี้ไปนานๆอาจมีร้อยถ้อยคำที่อ่อนหวานแทนความรักที่ใครมีให้แก่กัน
วันนี้ครับก็รู้สึก ดีมากแล้วก็รู้สึกเกียรติอย่างมากครับที่ได้ มารายการนี้นะครับ ที่แรกก็รู้สึกเกร็งนะครับที่ได้ เห็นน้องเขาทีแรกก็รู้สึกเกร็งๆแต่พอได้รู้จักน้องเขาแล้วแล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมกับน้องเขาก็รู้ว่าน้องเขาเป็นคนที่ น่ารักครับแล้วก็อัธยาศัยดีมาก take care เราดี ก็ไม่คิดนะครับว่าคนน่ารักอย่างน้องเขาจะมากล้าทำอะไรอย่างนี้หรือว่า คือบางครั้งรู้สึกเกรงใจเลยนะครับที่ทำอย่างนี้ก็ ให้เราก็ ไม่คิดว่าคนน่ารักอย่างน้องเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็ทำให้ผมมีความสุข สำหรับวันนี้มากนะครับแล้วก็ บางครั้งบางอย่างนี่เหมือนกับเผยใจไปให้น้องเลยนะครับแล้วก็ทำให้สั่นไหวบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ทำให้ช่องว่างในหัวใจของผมเติมเต็มขึ้นมาได้บ้างในระดับหนึ่งครับ ก็ ขอขอบคุณมากนะครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าให้พูดถึงความรู้สึกวันนี้ที่ได้ไปเที่ยวกับพี่จอร์จมาทั้งวันอะนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าแต่ว่าคือในความรู้สึกดีเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึก อยู่นะนิดหนึ่งคือแบบด้วยความที่เราต่างกันในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะของร่างกาย และทีนี้แบบคือมันห้ามไม่ให้เราไปไม่คิดไม่ได้ว่าเขา พิการอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็พยายามทำคือเขาอะไม่ค่อยให้เราช่วยเหลืออะไรเลยเพราะแบบ เขาสามารถที่จะทำเองได้ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็สามารถที่จะทำเองได้แล้ว ก็สามารถที่จะทำได้ค่อนข้างดีด้วย แล้วก็รู้สึกดีเพราะว่า คือ ปกติเนี่ยอย่างเราเป็นคนปกติเราก็จะไปไหนมาไหนกับคนปกติทำให้เราก็จะมีมุมมองอยู่แค่นั้นแต่พอไปกับพี่เขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากเป็นคนที่ใส่ใจกับทุกรายละเอียดเป็นคนที่ใส่ใจกับหลายๆเรื่องราวที่บางทีเรามองข้ามไปแล้วแบบแต่ว่าเขาแบบหือแบบ เขาคิดได้อะเขาแบบใส่ใจกับตรงนี้ซึ่งบางสิ่งเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน เขาไม่น่าจะคิดแต่ว่าเขาก็คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางทีเรานั่งอยู่เราร้อนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบพัดให้อะไรให้มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เขาก็ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่เราพอสมควรถ้าให้พูดถึงเรื่องอนาคตตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้นะคะยังไงก็คงต้องคุยต่อไปเรื่อยๆค่ะก็คือถ้าถามว่าจบจากรายการนี้ไปแล้วจะคุยกันต่อไหมอันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของโอกาสแล้วก็เรื่องของ เวลาเรื่องของอะไรหลายๆอย่างด้วย ยังไงก็ ขอบคุณรายการ One Day One Date มากนะคะสำหรับวันนี้
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคู่เดทของเราในวันนี้แหมทำเอาท่านผู้ชมหลายคนคง in love กันไปเลยทีเดียวใช่ไหมนะคะหรือท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะสามารถติดต่อตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ